สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ขออนุญาตแชร์บทความบางตอนในหนังสือความเอื้อเฟื้อพลังกรุณาสู่การเปลี่ยนแปลงตนเองและโลกค่ะ บาบาร่า เฟกลิสันและคณะได้แสดงให้เห็นว่าการเจริญเมตตาวันละ 30 นาที เป็นเวลา 6-8 สัปดาห์ เพิ่มอารมณ์ด้านบวก และระดับความพึงพอใจในการมีชีวิตอยู่ของคนเราได้ ผู้รับการทดลองรู้สึกเบิกบาน มีเมตตา ซาบซึ้งในบุญคุณ มีความหวังและกระตือรือร้นมากขึ้น และยิ่งฝึกนานเท่าไร ผลด้านบวกก็ชัดเจนมากขึ้น ที่มหาวิทยาลัยเอโมรีในแอตแลนตา คณะของชัคไลสันได้แสดงให้เห็นว่าการเจริญเมตตาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและลดการอักเสบ นักวิจัยเหล่านี้ยังพิสูจน์ได้ด้วยว่า การลดลงของระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอักเสบ อินเตอร์ลูคิน 6 ในเลือดเป็นสัดส่วนกับเวลาที่ใช้ในการฝึกภาวนา ยังมีการศึกษาอื่น ๆ ที่สรุปไว้ในบทความของสเตฟาน ฮอฟมัน แห่งมหาวิทยาลัยบอสตัน ยืนยันว่าการภาวนาด้วยการเจริญเมตตาและกรุณา ไม่เพียงแต่เพิ่มอารมณ์ด้านบวก แต่ยังลดอารมณ์ด้านลบด้วย